สวัสดีนักเรียนชั้นป.1 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ห้องเรียนภาษาไทยคุณครู Pookkie ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นป.1 ทุกคนค่ะ สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ยังเป็นเรื่องสระเหมือนเดิมนะคะ แต่จะเป็นสระอะไรนั้นนะคะ ไปดูกันเลย สำหรับที่เราจะเรียนนะคะ ก็คือสระอูนะคะ สระอู ออกเสียงอูนะคะ มาดูวิธีการออกเสียงกันนะคะ สระอู อ่านว่าออูอู ออูอูนะคะ ต่อไปนะคะมาดูวิธีการเขียนสระอูนะคะ สระอูเนี่ยเริ่มเขียนจากหัวก่อนนะคะ แล้วก็ลากเส้นตรงลงมาข้างล่างนะคะ แล้วก็ลากเส้นตรงไปทางขวามือ แล้วก็ลากเส้นตรงขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะคะ เรียกว่าสระอูนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนเรามาฝึกอ่านคำที่มีสระอูกันเถอะนะคะ มาดูกันว่าคำใดบ้างนะคะ ที่ใช้สระอูนะคะ คำแรกนะคะ คำนี้อ่านว่า ดูนะคะ ดู ดอ อู ดูนะคะ จะเห็นได้ว่าสระอูเนี่ยวางอยู่ใต้พยัญชนะนะคะ สะกดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดอ อู ดู คำต่อไปนะคะ คำนี้นะคะ ตัวอะไรลูกตัวสีเขียวๆถูกต้องค่ะ คำนี้นะคะ อ่านว่า งูนะคะ งู เวลาแจกรูปก็จะแจกว่า งอ อู งู พูดตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ งอ อู งูนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าสระอูข้างล่างนะคะ ที่คุณครูทำตัวสีแดงไว้นะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นภาพของนะครูน้ำนะคะ เวลาสะกดก็ สะกดว่า คอ อู คู คอ อู คูนะคะ เห็นไหมคะว่าสระอูข้างล่างนะคะ คุณครูได้ทำสีแดงไว้นะคะ ครูในที่นี้เนี่ยไม่ใช่ครูบาอาจารย์นะคะ แต่ว่าเป็นคูน้ำนะคะ คูน้ำที่เขาเอาไว้ทำนากันในเป็นช่องเล็กๆนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปคำนี้ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรคะ คำนี้อ่านว่าปูนะคะ สะกดตามคุณครูนะลูก ปอ อู ปู อีกครั้งนะคะ ปอ อู ปู ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ ปูนี่ก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะ ที่เราน่าจะเคยเห็นนะคะ เคยเห็นแล้วก็พบได้ทั่วไปนะคะ คำต่อไปนะคะ คำนี้เป็นอวัยวะในร่างกายของเรานะคะ คำนี้อ่านว่า หู หู หอ อู หู หอ อู หูนะคะ หูเนี่ยเป็นอวัยวะ ชิ้นหนึ่งนะคะ ในร่างกายนะคะ จะมีคู่นะคะ มีหูซ้ายกับหูขวานะ เราเอาไว้ในการ ฟังเสียงนะคะ ฟังเสียงนะคะ เวลาเราได้ยินอะไรก็มีหูนี่แหละนะคะ เป็นเครื่องรับเสียงนะคะ ค่ะก็ จบไปแล้วนะคะสำหรับ สระอูนะคะสระอูเนี่ยเป็นสระเสียงยาวนะคะจะเป็นเสียงที่มีคู่กับสระอุนะคะสระอุเนี่ยจะเป็นสระเสียงสั้นนะคะสระอูเนี่ยจะเขียนไว้ใต้ล่างพยัญชนะนะคะเขียนไว้ใต้ล่างพยัญชนะ นะคะ นักเรียนก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมฝึกเขียนสระอูนะคะแล้วก็ฝึกอ่านคำที่มีสระอูนะคะเพราะว่าคำที่มีสระอูเนี่ยจะพบได้ทั่วไปเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะห้องเรียนภาษาไทยของครู Pookkie นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ